บักผีผ่วนนะคะ ภาษาลาว เขมรเขาเรียกตรีลนะคะ ตรีล บ้านผมเขาเรียกตรีลนะคะ ทุกคน คือบักผีผ่วนนะคะ เป็นผลไม้ป่านะคะ เนี่ยลูกห่ามนะคะ ห่ามมันจะออกสีเหลืองๆนะคะ ทุกคน อันนี้ลูกเขียวนะคะ สีเขียวก็คือยังไม่สุกนะคะ ยังอ่อนๆอยู่ โอ้โห เนี่ยลักษณะต้นเขาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเถา นี่คือต้นบักผีผ่วนนะคะ ทุกคน ดกมากเลยค่ะ อยู่ในป่าเห็ดนะคะ ลูกสุกแล้วก็จะออกแดงๆนะคะ ลูกสุกแล้วเดี๋ยวหาลูกสุกให้ดู นู่น อยู่ข้างบนเก็บไม่ถึงนะคะ แดงๆนู่นเห็นไหมคะ เดี๋ยวซูมให้ดู เนี่ยนะคะ ลูกสุก ผมจะเก็บพวงที่มัน เขาจะเป็นพวงแบบนี้นะคะ ทุกคน เด็ดง่ายๆนะคะ พวงหนึ่งก็จะมีประมาณ 1 2 3 4 5 6 6 ลูก 7 ลูกนะคะ แล้วแต่พวงเล็กพวงใหญ่นะคะ บางพวงก็มีเป็น 10 นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สไตล์บุ๋ม สวัสดีทุกคนนะคะ พาทุกคนมาดูต้นผีผ่วนนะคะ นี่นะคะ คือต้นผีผ่วนนะคะ ทุกคน เขมรเรียกตรีลนะคะ นี่ ลูกเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่พวงใหญ่ อันนี้คือลูกเขียวๆนี่ยังไม่สุกนะคะ ยังไม่สุก ก็จะมีรสฝาดๆออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เอาไปจิ้มพริกเกลืออร่อยเหมือนกันนะคะ ถ้าลูกดิบ ถ้าลูกสุกก็จะบาง ถ้าไว้ให้มันลืมต้นมันก็จะหวานนะคะ อู้ ยาย ยาย โอ้ ยายเจอแล้ว โอ้ย นู่น นู่น ทางนู้นก็มี หน่วย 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 ว้าย
สี่ดอก
สี่ดอกบ่ ป๊าด ยายงามมากเลย ยายโชว์หน่อยยาย
โชว์อะไร
อยู่ดูดิ ยังเก็บได้วันที่ 3 ที่ 4 แล้วนะคะ ทุกคน เยอะมากเลย มัวแต่ถ่ายรูปนู่น ยายทางนู้นก็ได้
มาตัด มาตัด
มาตัด <laughs> โอ้ มาตัดไหน มาตัด มาตัดป่านะคะ ทุกคนกินได้เด้อ โอ้ย